มาดูต้นไผ่ขมนะครับ นี่ ต้นไผ่ขม นี่นะฮะ นี่นะต้นไผ่ขมนะฮะ ไอ้นี่หน่อมันฮะ ต้นไผ่ขมไอ้นี่หน่อมัน นี่หน่อขมนะนี่หน่อขม เนี่ยหน่อมันเนี่ย ต้นไผ่ขมนะฮะนี่ นะ หน่อมันจะออกขมๆนะแต่คนเขากินกัน คนที่เขาชอบกินก็บอกว่าอร่อย ต้มจิ้มน้ำพริก เนี่ยต้นไผ่ขมอ่ะนี่ ไอ้นี่หน่อขมมันนะฮะนี่หน่อมันนะนี่ ต้นกอไผ่ขมนี่ฮะ หายากไม่ค่อยมี